ย้อนคำทำนายดวงความรักเวียร์เบลล่าของซินแสเข่งออกมาเป็นแบบนี้ สร้างความฮือฮาอีกครั้งหลังข่าวลือรักที่บ่มมา 9 ปี พังพับทลายลง เผยดวงชีวิตคู่รักเคยหวานพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์วัย 36 ปี กับนางเอกเบลล่ารานีวัย 32 ปี โดยชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผู้ที่เคยทำนายดวงนายกตู่และชำแหละดวงดาราหลายต่อหลายคนมาก่อนหน้านี้ งานนี้ชนทัศน์หรือซินแสเข่งกล่าวว่าเบลล่าเกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 ปีมะเสงธาตุดิน เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน มีความตั้งใจ อยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จก็จะตั้งเป้าหมายเอาไว้ กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ ดื้อรั้นใช้ความคิดของตนเอง และมีชีวิตที่ต้องเหนื่อยด้วยตนเองจึงประสบความสำเร็จ ส่วนเวียเกิดวันที่ 18 เมษายน 2528 ปีฉลู ธาตุไม้ เป็นคนพูดตรง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำอะไรเพื่อคนอื่น และมักจะถูกเอาเปรียบ ใช้ความคิดของตนเอง เป็นที่ตั้งไม่ยอมคน เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ขอเตือนเวียจะต้องระวัง อย่าเผลอไผล เพราะอาจพลาดพลั้งทำรักพังได้ ทั้งนี้เวียเบลล่าเป็นดวงคู่สร้างคู่สม แต่ฝ่ายชายอาจจะต้องระวัง เพราะเป็นคนมีเสน่ห์ ผู้หญิงอยู่ใกล้ผู้หญิงชอบ และปี 2565 ดวงเบลล่าตกดวงขัดแย้ง เป็นศัตรูเบียดเบียน หากทั้งคู่ไม่ประคองรักให้ผ่านปัญหาความขัดแย้ง แตกแยกก็จะเกิดขึ้นได้ ซินแสเข่งกล่าวทิ้งท้าย อย่างไรก็ตาม คู่รักที่มีดวงสมพงษ์กันตามหลักของโหราศาสตร์จีน ถือว่าทั้งคู่เป็นคู่ดวงสมพงษ์เกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน หากได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเปรียบเสมือนได้เพชรเม็ดงามที่จะต้องรักษากันให้ดี ถือเป็นคู่สร้างคู่สมจะรักกันยืนยาว ดังคำโบราณที่ว่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยทีเดียว แต่จุดอ่อนของความรักคู่นี้ ฝ่ายหญิงจะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ส่วนฝ่ายชายจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ด้วยเหตุนี้หากไม่ระวังปัญหาและอุปสรรคความแตกแยกก็จะเกิดขึ้นได้